คือจริงๆตูมมาใน under พี่อ้ำดีกว่าแล้วก็แบบคือจริงๆอ่ะพี่อ้ำกับพี่เอเขาทำงานด้วยกันมานานเนาะทำตลาดมาพี่เอเริ่มก่อนทีนี้เนี่ยอยู่ๆคุณนายอ้ำพัชราภาโทรมาเธอฉันจะมีตลาดของฉันแล้วมาเป็น
ครับ
partner กันหน่อยแล้วมาช่วยกันหน่อยเร็วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆซะด้วยสิก็เลยอ่ะลองดู challenge ชีวิตครับก็เลยกลายเป็นว่าสิบวันที่ผ่านมาอยู่แต่ตลาดอ้ำๆจนกลายเป็นไวรัลขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้มะตูมได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการ run ตลาดนะครับสนุกมากๆครับ
คือเราก็แบบพร้อมช่วยด้วยแบบด้วยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โหคือจริงๆอ่ะพี่ๆทั้งพี่อ้ำพี่เออ่ะเวลาตูมมีปัญหาอะไรเขาก็มาช่วยเราด้วยด้วยใจอยู่แล้วอะครับมันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับเพราะว่าจริงๆตูมเป็นคนชอบพูดคุยอยู่แล้วเวลาเราจับไมค์เราก็องค์ลงอยู่แล้วครับมันเป็นอาชีพเราอ่ะเราก็เลยมองว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรอีกทั้งพี่อ้ำนอกจากให้ตูมมาทำพิธีกรแล้วอ่ะเขายังเปิดบูธให้คุณแม่มาตูมมาขายหมูฝอยอีกก็มีกำไรอีกก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นธุรกิจครอบครัวก็เลยมาช่วยครับ
พี่ประตูมองยังไงความเป็นตลาดย่ากับพี่เอมันประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นแบบฟื้นฟูแบบตลาดไม่ค้าไม่ขายคนขายของ
ดีใจตูมอ่าน feedback ตูมอ่านทุกคอมเมนต์ในออนไลน์นะครับคือตูมดีใจมากๆดีใจแทนพี่อ้ำพี่เอดีใจแทนทีมงานทุกคนเพราะว่า มันมีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไปเดินตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่มันมีความหมายที่มันมีแบบพ่อแม่ลูกมาอยู่รวมกันเป็นศูนย์รวมได้มีการคืนกำไรสู่สังคมมีการลดราคาทำโปรโมชั่นคือเราผลักดันคือตูมเป็นคนดูร้านค้าทุกร้านในตลาดอ้ำๆนะครับคือเราเป็นคนผลักดันทุกร้านให้มียอดและมียอดจริงๆและทุกร้านที่มาคัดแล้วคัดอีกและตุ้มเชื่อว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเศรษฐกิจตอนนี้ที่แบบซบเซาอะครับมันทำให้ใครบอกว่าคนไทยไม่มีเงินใช้มาดูที่ตลาดอ้ำอ้ำครับตลาดเอแฟร์ครับเขามีเงินนะแต่เพียงแค่เขาอยากจะซื้อของที่คุ้มค่าคุ้มราคาเท่านั้นเอง
ในบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นดาราเหลืออะไรเราแบบมาขายของมาอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่พอแล้วผมก็เจออะไร
คือตอนแรกอะตุ้มเห็นแล้วคอมเมนต์ที่บอกว่าเป็นดารารวยอยู่แล้วทำไมต้องมาขายรวยเป็นร้อยล้านตกอับหรออันดับแรกนะครับขออนุญาต อาจจะดูแรงนะครับหยุดมีตรรกะความคิดรวยเท่ากับห้ามทำงานได้แล้ว พี่ครับคนรวยจริงๆอ่ะหรือคนมีเงินจริงๆอ่ะเขาเอาเงินไปต่อเงินเพื่อสร้างรายได้ให้คนที่เขายังไม่มีเท่าเขาได้มีเงินนี่คือสิ่งที่ดีหนึ่งสอง ทำไมการออกมาเป็นดาราแล้ววันหนึ่งมาขายของเท่ากับตกอับล่ะครับ ดาราบางคนขายของได้เงินเยอะกว่าในวงการบันเทิงอีกตุ้มเลยมองว่าไม่มีอาชีพไหนต่ำถ้าทำจิตใจด้วยสูงนะครับตุ้มเลยรู้สึกว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่อาชีพที่ต่ำนะครับคนที่ว่าเราขายของต่ำอ่ะคุณอ่ะเคยทำแบบพวกเราหรือยังถ้ายังไม่เคยทำอ่ะอย่ามาอคติและตัดสินกันแบบนี้เลยดีกว่าครับ
ก็เราก็อยากเข้าใจว่าตอนนี้มันแบบเออการไม่คนในการก็ได้แบบ
คือมันต้องช่วยเหลือกันพี่คือการที่พี่อ้ำอยู่ๆมาทำตลาดใช้เงินส่วนตัวลงทุนหลักเป็นหลายล้านอ่ะเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้และให้คนมาเดินให้มันบูมอ่ะเพราะฉะนั้นตูมมองว่าเฮ้ยอันนี้คือการตอบแทนคนนะตูมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเงินอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณไม่อยากมาช้อปปิ้งคุณก็เก็บเงินไว้แต่ถ้าเกิดคุณอยากหาของของที่อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคามาที่เอแฟร์กับอ้ำๆได้เลยครับพวกเรายินดีต้อนรับครับ
อ่ะ ขออนุญาตถามล่าสุดที่ไปเจอกับพี่ดิวอริสรา
ครับผมครับ
เขาเป็นยังไงบ้างแบบเขาเป็นให้กำลังใจดิวอะไรไงบ้าง
ครับก็ก็เหมือนได้เจอเจอกันในรอบแบบตั้งแต่มีเรื่องอะก็ยังไม่ได้เจอกันเลยก็ก็ก็จริงๆก็มันมันไม่ได้คุยอะไรกันเยอะด้วยแหละครับเพราะว่าคนก็เยอะเนาะวันนั้นอะแล้วตุ้มก็เลยเหมือนแบบเข้าไปก่อนปกติครับก็ดีใจที่เพื่อนเราได้กลับมาบ้าน
เขาแบบสภาพจิตใจเขาดี
เพราะว่าจิตใจ
ดีขึ้นตามลำดับเผอิญมีไอ้เจ้าก้อนไซรัสมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไซรัสเหมือนแบบเฮ้ยตุ้มคือเราก็กะจะไปส่งกำลังใจให้เพื่อนเต็มที่เอาไปส่งกำลังใจให้ครอบครัวทองบริสุทธิ์เลยดีกว่าแต่พอเจอไซรัสเข้ามาทักทายแขกว่าไงครับนู่นนี่นั่นมันกลายเป็นแบบเราโอน้องโตแล้วอะที่จะแบบดูแลคุณแม่เพราะว่าเขารักแม่เขามากครับไซรัสรักแม่มาก
ถ้าพี่พี่มาตูมเห็นพี่ดิวเขาแบบเขามีกำลังใจหรือว่าเขาสู้อะไรอยู่ขนาดนั้นที่เราสัมผัสได้ในของเราที่นั่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะตุ้มไม่เข้าใจ
เราเขามีแบบกำลังใจอะไรดีขึ้นไหมครับที่แบบ
ตูมว่า ทุกอย่างอะครับถามว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตูมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าเราไม่มีวันรู้หรอกว่าว่าความรู้สึกของคนอะสมมุติว่ามีคนมาด่าตูมรับมาแบบเนี้ยตูมอาจจะเจ็บแค่สิบแต่คนอื่นอาจจะเจ็บสามสิบก็ได้ไงตูมไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเขาจะดีขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าเขาอยู่ในมือของครอบครัวกับคนที่เขารักและคนที่อยากจะให้โอกาสเขาจริงๆแล้วในวันนี้ครับ
เพื่อนในวงการบันเทิงก็คือไปหลายคนเหมือนกันใช่ไหมเหมือนที่
ครับเขาก็มีก็มีหลายคนที่ตูมเจอ
ฮิวใจเขาเหมือนกันเนาะ
ใช่คือทุกคนเข้าไปคือเราเราไม่ได้คุยถึงเรื่องอดีต
อ่ะ
และเราก็ไม่ได้หาทางออกอะไรให้เขาเพราะว่าทุกทุกอย่างแล้วอะครับสิ่งใดใครทำคนนั้นต้องไปชดใช้และไปแก้กันเองอยู่แล้วอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราทำให้ก็คือเรามอบพลังบวกอะเราให้กำลังใจกันและกันตูมมองว่าการที่คนในวงการบันเทิงไปแล้วก็ลงรูปแบบไม่ต้องคิดว่าใครจะมาตัดสินพวกเรายังไงอ่ะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่น่ารักนะการที่เราเห็นคนในวงการสามัคคีกันเป็นเรื่องดีนะครับพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออดิวโชคดีที่ยังมีคน support ครับผมเพราะวันที่ตูมต้องการกำลังใจ support จากคนมันมีเข้ามาเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
แต่เราอยู่ตรงนั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องมันมันมันรู้